นี่คือโจทย์ที่ง่ายที่สุดใน quantumphysics เดี๋ยววันนี้มาดูกันนะครับว่าคำตอบของมันบอกอะไรเกี่ยวกับจักรวาลของเรา ถ้าใครงงก็กลับไปดูคลิปนี้ก่อนนะครับ แต่คำถามมันก็คือ ถ้าผมมีกล่องที่มีความสูงเป็น infinity และผมเอาอิเล็กตรอนใส่เข้าไปข้างใน อิเล็กตรอนตัวนี้มันจะไปอยู่ที่ไหน วิธีที่เราแก้ปัญหานี้รอบที่แล้วนะครับก็คือเราใช้สมการของโชดิงเกอร์ใส่พลังงานของกล่องของเราเข้าไป แล้วก็แก้สมการเพื่อจะหาว่าพลังงานและก็ wave function ของอิเล็กตรอนมันเป็นยังไงบ้าง ซึ่งเราก็ได้ค้นพบว่ามันไม่ได้มีคำตอบเดียว แต่มันมีคำตอบเป็น infinity เลย และสุดท้ายอิเล็กตรอนของเราจะไปอยู่ที่ไหนบนกล่องอันนี้ ถ้าถึงขั้นตอนนี้เราต้องใช้กฎที่เรียกว่า Born's rule ซึ่งบอกเราว่าถ้าเราอยากรู้ว่าอิเล็กตรอนของเราจะไปอยู่ที่ไหน โอกาสที่มันจะอยู่ในตำแหน่งสักตำแหน่งหนึ่งก็คือ wave function ของเรายกกำลังสอง สมมติว่าอิเล็กตรอนของเราอยู่ในตำแหน่งที่พลังงานต่ำที่สุด หรือว่า n เท่ากับ 1 เราก็จะค้นพบว่า wave function ของเราหน้าตาเป็นแบบนี้ ถ้าเราเอา n กำลังสองมันจะหน้าตาแบบนี้ เราจะไม่สามารถบอกได้ว่าอิเล็กตรอนของเราจะอยู่ที่ไหน แต่เราสามารถบอกได้ว่าโอกาสที่มันจะอยู่ในตำแหน่งสักตำแหน่งหนึ่งคือเท่าไหร่ ซึ่งเราก็จะเห็นว่าอิเล็กตรอนของเรามีโอกาสที่อยู่ตรงกลางของกล่องมากที่สุด และถ้าเราออกไปจากศูนย์กลางเรื่อยๆ โอกาสอันนี้ก็จะน้อยลงเรื่อยๆ จนเหลือศูนย์ที่ขอบของกล่อง หรือว่าถ้ามันอยู่ในสถานะที่ 2 wave function ของมันจะหน้าตาแบบนี้ ซึ่งถ้าเอาไปกำลังสองมันก็จะหน้าตาแบบนี้ ในสถานการณ์นี้เราก็จะเห็นว่ามันมี 2 จุดที่เป็นไปได้สูงที่สุดที่อิเล็กตรอนของเราจะอยู่ได้ และโอกาสที่มันจะอยู่ตรงกลางของกล่อง หรือตรงขอบของกล่องก็คือศูนย์ซึ่งเราก็สามารถทำแบบนี้ได้เรื่อยๆ ความสำคัญของปัญหานี้ไม่ใช่ว่าอิเล็กตรอนของเราจะไปอยู่ที่ไหน แต่ว่ามันบอกอะไรเราที่สำคัญมากๆเกี่ยวกับ quantumphysics ตอนที่เราแก้สมการของโชดิงเกอร์เราจะเห็นว่ามันมีตัว n ตัวนี้ ซึ่งสามารถเป็นตัวเลขจำนวนเต็มเท่านั้น ซึ่งถ้าเราตั้งใจดูคำตอบนี้ดีๆ เราจะเริ่มเห็นความควอนตัมโผล่ขึ้นมา ค่าเดียวในสมการนี้ที่เราสามารถเปลี่ยนได้ก็คือค่า n ซึ่ง n ตัวนี้สามารถเป็นได้แค่ 1 2 3 4 5 หรือตัวเลขจำนวนเต็ม มันไม่สามารถเป็น 1.5 หรือว่า 1.6 หรือว่า 0.5 ได้ ซึ่งแปลว่าพลังงานของอิเล็กตรอนของเราสามารถเป็นได้แค่ค่าบางค่าเท่านั้น อีกอย่างหนึ่งที่เราจะเห็นก็คือ เราไม่สามารถบอกได้ 100%ว่าอิเล็กตรอนของเราจะไปอยู่ที่ไหน ซึ่งนี่ก็คือหนึ่งในฟีเจอร์สำคัญของ quantumphysics และสุดท้ายและสิ่งที่น่าจะสำคัญที่สุดก็คือ เราจะเห็นว่าอิเล็กตรอนของเราไม่จำเป็นต้องอยู่ในระดับพลังงานเดียวก็ได้ นี่คือคำตอบอันที่ 1 ที่ถ้าเราเอาไปใส่ในสมการเดิม มันก็แก้สมการนี้ได้ นี่คือคำตอบที่ 2 ซึ่งก็เหมือนกัน แต่ถ้าผมเอาคำตอบที่ 1 มาบวกกับคำตอบที่ 2 และใส่เข้าไปในสมการเดิม มันก็ยังแก้สมการนี้ได้อยู่ดี ซึ่งในสถานการณ์นี้อิเล็กตรอนของเราจะอยู่ในสถานะที่เป็นคำตอบที่ 1 กับคำตอบที่ 2 ในเวลาเดียวกันได้ ถ้าใครสนใจเรื่องนี้ก็ลองคิดต่อดูนะครับว่าถ้ากล่องของเราไม่ได้มีความสูงเป็น infinity มันจะเกิดอะไรขึ้น